สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Euro Truck นะครับผมมาจัดให้ตามคำขอนะครับขอกันมาเยอะซะเหลือเกินครับสำหรับรถอีแตนหัวลากนะครับผมน้องๆขอมาบอกว่าพี่ไม้เอารถอีแตนมาทำหัวลากให้ดูหน่อยครับก็เห็นขอกันมาเยอะนะครับผมก็จัดให้นะครับนี่เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะวิ่งรอดหรือเปล่านะผมก็ยังผมก็ยังไม่ได้ขับดูเลยนะก็คือผมแบบเอาพวกมาใส่ปุ๊บผมก็เปิดคลิปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมไปเดี๋ยวอันดับแรกเราจะไปเอาแมคโครก่อนนะครับเรามีงานย้ายแมคโครนะครับวันนี้นะอ่าย้ายจากอ่าไซต์ก่อสร้างหนึ่งไปอีกอ่าหน้างานหนึ่งนะครับผมไปเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับนี่นะครับผมเครื่องอะไรยังเหมือนเดิมหมดนะครับผิดแต่ว่าเอากระบะออกนะครับผมแล้วก็อ่าเอาเอาที่ลากมันอ่ะใส่นะครับผมเอาไอ้ไอ้ตรงไอ้ตรงลากมันอ่ะเออผมก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกอะไรนะครับผมไปครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะวิ่งออกหรือเปล่านะมันจะวิ่งแบบมันไหวหรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันอ่าครับผมเดี๋ยวเราไปเอาแมคโครก่อนนะครับโอ้โหดูสิ <laughs> มันแหละครับงานนี้นะไม่มีใครทำนะครับแต่ว่าผมทำนะเออ <laughs> โอ้โหวิ่งได้อยู่ครับวิ่งได้อยู่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใส่แมคโครไปเนี่ยมันจะวิ่งออกหรือเปล่านะผมแมคโครหนักสามสิบตันน่ะเออนี่นะครับผมหางโรเบตนะครับที่แรกว่าจะวิ่งตู้นะแต่ว่าตู้เราวิ่งบ่อยแล้วนะในคลิปก่อนๆนะก็เลยเอาหางโรเบตมาวิ่งบ้างแล้วกันนะครับนี่โคตรเฟี้ยวฟ้าวเลยนะครับผมโอ้โหแล้วอีแตนหัวลากครับผมหนึ่งเดียวในโลกนะครับนี่ดูสิเจ็ดเคโอ้โหใครที่ชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมอ่านี่เลยครับผมแปลกแหวกแนวนะครับนะอย่างชอบเลยครับผมโอ้โหสุดยอดมากเลยเนี่ยไม่มีใครทำนะครับมีแต่ผมทำคนเดียวนะ <laughs> สุดยอดนะฮะเอ้ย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 มาตอนนี้ยังวิ่งได้สบายอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าใส่แมคโครไปเนี่ยมันจะวิ่งออกหรือเปล่านะครับผมเสียงท่อแบบลั่นเลยทุกคนอ่าและแมคโครอยู่ไหนวะเนี่ยอีกสี่กิโลครับผมเราต้องไปเอาแมคโครนะนะครับผมเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวาไปนะครับปั๊บนี่หางโรเบตเราก็มีไฟเลี้ยวซีกนะทุกคนไอ้โอ้โหเลี้ยวแบบโคตรเทพเลยเย็ดเคมันจะเฟียวอะไรขนาดนี้วะเออนี่ครับผมใช้งานอยู่ด้านหน้าเองนะครับแต่เราจะไปเอาแมคโครตรงนี้นะครับ เอ๊ ยังวิ่งได้สบายอยู่นะครับอย่าเพิ่งตายใจไปนะครับผมรอดูว่าใส่แมคโครไปเนี่ยมันจะวิ่งออกหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เออเนี่ยมาถึงแล้ว เดี๋ยวต้องติดต่อเราพอๆก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ามีแต่สามชาติด้วยนะอย่าดูถูกนะครับ <laughs> อ่าเรียบร้อยครับ ติดต่อรับงานเรียบร้อย ไป ไหนแมคโครอ่ะ อ่านี่ครับเขาให้เราไปจอดตรงนั้นนะครับผมไป มันสร้างโรงแรมนะเนี่ยโรงแรมหรือโรงเรียนก็ไม่รู้นะครับน่าจะเป็นโรงแรมนะ โรงเรียนไม่น่าเล็กขนาดนี้นะครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ หนึ่งเดียวในโลก <laughs> เอ้ยเบรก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  ตัวแรงครับผม ตัวแรงประจำช่องนะเฮ้ยมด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 กัดมดกัด ชอบอยู่อย่างเดียวชอบเสียงมันนะครับผมเสียงมันสมจริงมากนะครับ โดยรวมแล้วก็โอเคเลย อ่าโอเค ไปครับผมเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็ รอแมคโครมานะครับผมไป ปึ๊บรอครับผมรอรอ อ่าตอนนี้แมคโครกำลังมาครับ รอรอรออ่ามาแล้วครับผมแมคโครห้างครับ <laughs> แมคโครห้างอีกแล้วครับผมวันนี้ ไปครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็ลุยเลยครับผม ออกเดินทางโลดโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ย ไหววะนี่ ออกตัวแบบแทบไม่รอดเลยทุกคน ไปเอาลากเกียร์หนึ่งไปก่อนครับผม อ่าเราต้องลากเกียร์หนึ่งไปก่อนนะครับ แปดสิบโลครับผมวิ่งข้ามอำเภอฮะ ไปครับ <laughs> รู้สึกว่าจะหนักเอาเรื่องนะครับผมนะรู้สึกว่าวิ่งไม่ค่อยออกนะครับผม มามามาเดี๋ยวเรามาดูตอนขึ้นเนินกันนะครับตอนนี้ยังเป็นทางเรียบอยู่นะ ยังไม่เท่าไหร่นะครับ มา เฮ้ยเกียร์สามวิ่งแทบไม่ออกครับทุกคน ไหว ไหววะเนี่ยโอ้โหนะ ไหวหรือเปล่าครับ นี่สำหรับใครที่ขอมานะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ <laughs> จัดให้แล้วนะครับผมตามคำขอ เอฟ ซี นะครับ สุดยอดนี่ แม่ เป็นอะไรที่แบบ แปลกแหวกแนวนะครับผมแปลกใหม่มากๆเลยนะครับสำหรับรถอีแตนหัวลากนะครับผม ในชีวิตจริงไม่เคยมีใครทำนะ ตั้งแต่ ผมไม่เคยเห็นนะเออไม่รู้ว่ามีใครเคยทำหรือเปล่าแต่ว่าผมไม่เคยเห็นนะครับ น่าจะไม่มีนะ ผมแมคโครนี้ประมาณ สามสิบสี่สิบ ตันได้ครับผม อ่า ไปครับตอนนี้ลอยลำอยู่ยังวิ่งได้สบายครับ <laughs> นี่นี่นี่เดี๋ยวมาดูเดินเนินเนินด้านหน้าตรงนั้นนะครับผมนะ อันนี้อยู่เกียร์สี่อ่ะวิ่งแทบไม่ออกครับผมอูตายแล้ว ระยะทางแค่แปดสิบกิโลนี้ผมว่าเป็นชั่วโมงกว่าจะถึงนะครับ เอาละครับผมรอบกำลังมาครับ <laughs> อย่ามีใครมาขวางหน้าแล้วกันนะครับผม เออไปแล้วครับผมไปแล้วโอ้ยอะไรมันกัดนักหนาวะเนี่ย ไปแล้วครับผมไปแล้วนะโอ้เท่มากเลยครับผม เฮ้ยรถเก๋งรีบแซงไปก่อนเลยไม่ต้องมาจี้ฮะ รถแรงกำลังได้รอบเลยอ่ะ โอ้ผมระแวงซะเหลือเกินเนินด้านหน้านี้เผลอๆมีขึ้นเกียร์หนึ่งนะครับผม อ่าเผลอๆมีขึ้นเกียร์หนึ่งนะครับ เฮ้ย วิ่งได้แค่เกียร์สี่นะครับผมรถมันมีอยู่เจ็ดเกียร์นะ เอาจริงรถมันมีอยู่เจ็ดเกียร์นะครับ อันนี้วิ่งอยู่แค่เกียร์สี่เองนะผมโน่นโน่นเริ่มแล้วครับผมรอบเริ่มมาแล้วครับผมรอบสูง เอาแล้วครับเอาแล้วจังหวะนี้เป็นไงครับ <laughs> เกียร์สี่ไม่ไหวครับผมต้องถอนเกียร์สามนะครับโอ้โห หนักมากครับผมโอ้ไม่ไหวไม่ไหว <laughs> เกินกำลังครับผม อาร์ ที ร้อยครับเครื่อง อาร์ ที ร้อยนี่ พลัง อาร์ ที ร้อยครับผมเอ้ยเอ้ยไหวเป้าไหวเป้า ไหวเป้าไหวเป้าเอ้ยเอ้ยเกียร์สาม โอ้ไม่ไหวครับผมต้องขึ้นเกียร์หนึ่งฮะ ต้องขึ้นเกียร์หนึ่งครับผมมูตายแล้วระยะทางแปดสิบโลนี้แบบ ไม่รู้ว่าจะไปถึงตอนไหนนะครับ <laughs> เห็นละท้อเลยนะครับผม มาเกียร์สองไหวไหมเกียร์สองไหวไหม เออ <laughs> ไม่ไหวครับผมเกียร์สองก็ไม่ไหวนะต้องเกียร์หนึ่งอย่างเดียวครับผม โอ้ยว่ะ เอาแล้วครับผมเราเจองานหยาบแล้วนะครับไม่น่าเลย <laughs> เนี่ยน้องๆขอมาเนี่ยก็ต้องจัดให้นะครับผม อ่าต้องจัดให้นะ เฮ้ยมันมันขึ้นไม่ไหวจริงนะทุกคนนะ เครื่องมันกระติดเดียวเองทุกคนเครื่องรถอีแตนน่ะเออ ย้ำว่าเป็นรถอีแตนนะ <laughs> เครื่องคูโบต้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยรถไถเดินตามอ่ะ อาร์ ที ร้อยอ่ะเนี่ยดูสิ โอ้ยจะเอาอะไรไปสู้เขา แต่ว่ามันก็ขึ้นไหวอยู่นะครับแต่ว่ามันมันอาจจะขึ้นช้านิดนึงนะ เนี่ยดูสิ อาจจะขึ้นช้านิดนึงนะครับผม แล้วคันด้านหลังนั้นมันมาต่อคิวอะไรวะน่ะไม่เคยเห็นของแปลกหรือไงวะ เออดูสิ ต่อคิวไม่งกันละนาวเลย <laughs> เฮ้ยแซงไปดิเฮ้ย โอ้ยรถแรงไต่เขาครับปานไปแล้ว เนี่ยใครเป็นขอเนี่ยใครเป็นคนขอเนี่ยรายงานตัวด่วนเลยครับผมใต้คอมเมนต์นะ ใครเป็นคนขอมาเนี่ยเออ เฮ้ยมันไม่ไหวจริงเลย โอ้โหทุกคนดูสิ มันขึ้นได้ก็บุญแล้วนะครับผมนะ เออมันขึ้นได้ก็บุญแล้วนะครับ เออไปครับสู้เขาลูกพ่อไหววะเนี่ย โอ้ยทุกคนสงสารรถมากเลยครับ น่าเวทนาซะเหลือเกินนะครับผมเนี่ย ฟังเสียงนะครับโอ้โหเสียงนี้สมจริงมากเลย เกียร์สองไหวไหม เอาละครับผมเกียร์สองก็ พอได้อยู่ครับเกียร์สองนะครับ เกียร์สองพอได้อยู่ ขับภายในเป็นไงวะ โอ้ยภายใน เกียร์สามไหวไหม อ่าเกียร์สามเริ่มมาแล้วครับผม เกียร์สามเริ่มมาแล้วนะ เอาเรื่องครับผมเอาเรื่องจริง โอ้โหเห็นเดินด้านหน้าเปล่าทุกคน เดินด้านหน้านี่ยิ่งกว่าเนินอันเมื่อกี้อีกนะครับผม เห็นแล้วท้อเลย เห็นแล้วท้อเลยครับ แม่ มาครับผมสู้ตายครับ ไปครับ สู้เขาลูกพ่อไหวปะนี่ ไม่ไหวบอกนะครับ <laughs> เออ เครื่องระเบิดก่อนแล้วมั้งดูทรงแล้ว เนินด้านหน้านี่เครื่องน่าจะระเบิดนะครับผมระเบิดเครื่องทิ้งอ่ะบอกเลย เนี่ยวิ่งอยู่เกียร์สามนะครับผม รอบคงที่มากครับผมโอ้ โอ้โหรถติดรถติดบานเลยครับนู่นน่ะดูสิ เจเครถติดบานเลย เอาละครับผม มาดูกันว่าจะขึ้นเนินนี้ไหวไหมนะทุกคนนะ ที่แน่ๆคือเกียร์หนึ่งมันขึ้นไหวแน่นอนครับ <laughs> เกียร์หนึ่งนี่ขึ้นไหวแน่นอนครับผม วิ่งอยู่ยี่สิบอะเมื่อไหร่จะถึงวันนี้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วตอนนี้เริ่มขึ้นเนินแล้วนะครับ เออดับเป้าดับเป้า มามาเดี๋ยวเรามาดูกันรถมันจะดับเป้า <laughs> ไม่ไหวเฮ้ยเออเออรถไหลรถไหลเบรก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  รถไหลว่ะ เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  งามไส้แล้วรถไหลว่ะ ชิบหายแล้ว เอ้ยเราเหยียบเบรกไว้แล้วก็เหยียบคันเร่งส่งครับผม เฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวว่ะเฮ้ย เฮ้ยรถดับ เฮ้ย เอาจริงดิ ขึ้นไม่ไหวจริงดิ <laughs> เฮ้ยขึ้นไม่ไหวจริงเว้ยทุกคนเว้ย ใจเย็นครับลูกพี่ใจเย็น ใจเย็นครับลูกพี่ใจเย็นรถผมวิ่งไม่ออกเลยเนี่ย เอาแล้วครับผมตอนนี้กระชากแล้วครับเอาหัวดึบดึบเอากระดึบเอากระดึบกระดึบ <laughs> กระดึบกระดึบเอากระดึบครับกระดึบสู้ตายครับลูกพ่อ เกียร์หนึ่งครับเกียร์หนึ่งขึ้นไม่ไหวครับผม เอ้ยเอ้ยล้อหมดแล้วครับหมดล้อหมดแล้วล้อหมดแล้ว ล้อหมดแล้ว ล้อหมดแล้วครับ ไหวไหมไหวไหม โอ้ตายแล้วนะครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับล้อเริ่มหมดแล้วครับผมเริ่มกระดึบกระดึบขึ้นแล้วครับ เอาใจเย็นนะลูกพี่นะใครรีบก็แซงไปก่อนได้เลยนะครับผม
A few moments later.
เฮ้ยทุกคนมันขึ้นไม่ไหวจริงๆนะเนี่ยเออผมจะไปต่อยังไงวะ เดี๋ยวก่อน อันนี้ผมดึงเบรกมืออยู่นะครับ ผมกำลังหาวิธีอยู่โอ้โหตอนนี้รถติดยาวเป็นกิโลเลยนะครับผม อ่ะปลดเบรกมือลงแล้วนะครับ ดันต่อ เอ้ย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  เอารถดับรถดับเย็ดเคียรถดับ สตาร์ทไม่ติดเลย <laughs> เย็ดเค เอ้ยว่ะ เอ้ารถดับอีกแล้วทุกคน เอ้ย รถเสียนะครับผมดูทรงแล้วเนี่ยเครื่องน็อกครับผม <laughs> เออเครื่องน่าจะระเบิดนะครับผม โอ้โห เครื่องน่าจะน็อกไปแล้วนะครับ เรียบร้อยครับผมเครื่องน็อกครับ <laughs> คลิปนี้ไปต่อไม่ไหวครับผมนะไปไม่ถึงจุดหมายปลายทางนะครับ ก็ ต้องเอาอันนี้ลงครับผมอ่าต้องเอาพ่วงอันนี้ลงนะครับอ่าช่วยแบบว่าไม่ให้รถมันไหลนะทุกคนนะ อ่าตอนนี้คือ เกม <laughs> เครื่องน็อกนะครับผมขึ้นไม่รอดเลยนะครับเกียร์หนึ่งก็แล้วนะครับผม คือมันไม่ไหวจริงๆนะครับผมมันเกินกำลังรถนะครับผม <laughs> เอาล่ะก็ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะทุกคนนะใครอยากให้ผมทำอะไรคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์มานะครับผม ก็คลิปนี้คงไปต่อไม่ได้แล้วทุกคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ